ขอบคุณมากนะคะทุกคน
พวกเราต่างหากที่ควรจะขอบคุณเธอ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
ได้ค่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาเก็บกวาดร้าน
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก วันนี้เธอคงจะเหนื่อยมากแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ อีกอย่างมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานด้วย
ขอบคุณนะที่เธอช่วยอยู่เก็บกวาด
มันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยที่ฉันช่วยได้เพื่อตอบแทนเรื่องที่คุณให้โอกาสฉันได้เต้นบนเวที
บอกฉันหน่อยสิแอกเนียว่าเธอเก็บเงินได้ครบที่ต้องการแล้วหรือยัง
ฮิฮิใกล้ครบแล้วล่ะหาได้แค่1,000เอง ตอนนั้นฉันก็จะมีเงินครบ10,000 เหรียญตามที่ต้องการแล้ว
ตั้งแต่เรายังเด็ก เธอพูดมาตลอดว่าเธอจะเก็บเงินและออกจากหมู่บ้านเพื่อไปเป็นดารา
ใช่แล้ว อะไรเหรอ
มันคือเงิน1,000 เหรียญสำหรับเธอไง
แต่ทำไมคุณถึงให้เยอะขนาดนี้
ฮ่าฮ่า ดูเหมือนฉันจะทำให้เธอตกใจจนสำเนียงเปลี่ยนเลยนะ
โอ้
ฉันรู้ว่าเธอพยายามฝึกพูดให้เหมือนคนในเมืองเพื่อเตรียมตัวเมื่อเธอดัง เธอเป็นคนที่พิเศษมากแอกเนีย เธอไม่เคยทิ้งความฝันของตัวเองเลย คิดซะว่าเงินนั่นเป็นทิปจากฉันก็พอ นี่แหละวิธีการให้กำลังใจเธอในแบบของฉันเอง
ขอบคุณค่ะกัส
ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จ พรุ่งนี้ที่งานเทศกาลคงเป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะได้เห็นเธอเต้นแล้วสินะ
คุณไม่ควรพลาดนะ มันจะเป็นการแสดงที่ดีที่สุดของฉันเลย
ฉันจะตั้งตารอดูเลย ข้างนอกก็มืดแล้ว ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะเอ็กเนีย